สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับสองหาอยู่หากินมือนี่พามาเที่ยวภูด่านทองพี่น้องบ่ได้ออกจากบ้านมานี่ 3-4 มื้อครับฝนตกพายุเข้าช่วงนี้พอดี พายุเบิดครับพี่น้องมือนี้ก็เลยมาเที่ยวครับผมภูด่านทองพี่น้อง เบิ่งนะครับเด้ออันนี้สถานที่ท่องเที่ยวด้านแรกพี่น้องขึ้นมาจากสันภูครับผู้ใดมักแบบความสูงอากาศเย็นช่วงปีใหม่นี่ แบบงามเลยพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ วิวสวยครับผม อยู่หนองผักแวนครับพี่น้องบ้านหนองผักแวนอำเภอโพไซครับผม จังหวัดอุบลครับผม มาช่วงนี้ดอกไม้หน้าฝนก็ งามครับ เบิ่งพี่น้อง ดอกไม้หน้าฝนครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ไหมนะครับเด้อสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ครับผม ภูด่านทอง จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอโพไซ บ้านหนองผักแว่นครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับเบิ่งตามผมมาครับผม สถานที่ท่องเที่ยวใหม่เด้อพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง วิวสวย บ่ต้องไปหอดต่างประเทศพี่น้องขึ้นมาส้ม แต่ว่าปีใหม่นี่เพิ่นสิจัดเข้าดาวอยู่ครับพี่น้องไผสิมากางเต็นท์กางหยังนี่เบิ่ง ทะเลหมอกทะเลหยังได้เบิดครับผม ครับ ตามผมมาครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นวิวสวยเลยครับ นี่ต้นไม้ นี่ครับพี่น้อง ของป่านี่เบิ่งพี่น้อง ของแท้ที่เขาไปเฮ็ดไปปลูกขายนะครับไปแยกขาย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บักเดือปลาก็มีพี่น้อง บักเดือปลาครับผม ผลไม้ป่ากินบ่ได้พี่น้องเบื่อ เบิ่งนะครับเด้อ วิวสวย อย่างสวยงามครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ